真実はいつも一つ งานนี้นะคะก็จะเป็นงาน Price ที่ลงตู้คีบที่ญี่ปุ่นนะคะ และก็จะมีลักษณะกล่องเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามดูดีมากเลยนะคะ โดยฟีเจอร์หลักนะคะ ก็สามารถบอกเวลาได้แต่ไม่สามารถกันน้ำได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เราต้องว้าวนะคะ เพราะว่ามีปุ่มนี้นะคะ จริงๆสายนาฬิกาที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีความยาวยาวกว่านี้นะคะ ที่แอนใส่ได้พอดีเนี่ย ก็เพราะว่าเอาไปตัดมาแล้วนะคะ ก็ตัดเป็นความยาวที่สั้นที่สุดแล้ว ใส่ออกมามันก็จะมีความหลวมนิดๆ แต่ว่าก็สามารถใส่ได้ ใส่เล่นๆ น่ารักน่ารักเท่ๆได้นะคะ
หน้าปัดนะคะจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีตัวเลขเป็นโรมัน ความกว้างของหน้าปัดเนี่ยก็ประมาณ 40
น่ารักมากเลย